อ่าสวัสดีค่ะ เพลินพิศเรือนเมฆหรือว่าป้าพิมพ์น้าพิมพ์พี่พิมพ์ของใครหลายๆคนนะคะ มีความรู้สึกอยากพักอยากไปเที่ยวอยาก ทำอะไรหลายๆอย่าง ก็เลยตัดสินใจเกษียณตัวเอง แล้วก็ไปเที่ยวได้สักพักหนึ่งก็เลยคิดว่าทำอะไรดีเนาะนอกจากเกษียณนอกจากไปเที่ยวแล้วเนี่ยเป็นคนเขียนเขียนเรื่องเขียนบทความก็จะมีบทความเขียนเอาไว้อะไรเงี้ย หลังจากนั้นมาก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะจะทำอะไรดี ก็เลย ไปเพ้นรูปไปเรียนถ่ายภาพไปอะไรเงี้ยค่ะ กระทั่งถึงวันหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าเราชีวิตเราไร้ค่าเนาะเราไปทำอะไรแบบเยอะแยะอะไรมากมายก็เลยคิดว่าถ้ามันจะมี รายได้ด้วยได้พบปะจะเจอผู้คนด้วยก็เลยคิดว่าหาอะไรทำดีกว่าก็หันมากลับมามองว่าอะไรที่เรายังไม่ได้เคยทำแล้วเรามีความสุขกับมันอันหนึ่งที่มันผุดขึ้นมาเลยคือเราดื่มกาแฟทุกวันบ้านเราดื่มกาแฟทั้งบ้านตื่นเช้ามาเราจะต้องชงกาแฟกินทุกวันที่บ้านเราใช้เครื่องล็อกก็คือเครื่องกดช็อตเอสเปรสโซ่อยู่แล้วแล้วเราก็ drip กาแฟกันมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกละแล้วกาแฟเราก็เคยคั่ว เลยตัดสินใจว่างั้นเปิดร้านกาแฟละกันก็เลยไปได้ที่เล็กๆที่แถวมหาพฤกษารามหน้าร้านขาย สุขภัณฑ์ก็จะมีคนบอกว่าเป็นเพิงอยู่ริมถนนแล้วเราก็ทำเป็นแบบ ที่เปิดออกมาได้เป็น coffee stand แบบ grab and go คือมาซื้อแล้วไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เนื่องจากว่ากาแฟที่เราขายมันเป็นกาแฟที่ต้องการการ พูดคุยต้องการการสอบถามมันต้องการมีปฏิสัมพันธ์กันระหว่างคนซื้อกับคนขาย มันก็เลยเกิดจากที่นั่งเล็กๆหน้าเคาน์เตอร์อย่างเงี้ยสองตัวมันก็เพิ่มไปเป็นอ่ะขยับไปคนได้แล้วก็อยากนั่งดื่มเพราะใส่แก้วมันไม่ใส่กระดาษแก้วกระดาษไม่อร่อยหลังจากนั้นมาก็หมดสัญญาก็เลยไปได้ได้ที่ตลาดน้อยก็พยายามที่จะ ดูสิ่งแวดล้อมทั้งหมดว่าอะไรที่มันเป็นไปได้ที่ทำร้านกาแฟแล้วไม่ ไม่โดดออกจาก รูปแบบที่เขามีชีวิตอยู่เกินไปมันก็เลยไปเกิดร้านที่ตลาดน้อย ตอนที่เรายังอยู่ร้าน Coffee Stand เล็กๆ ก่อนน่าจะย้ายเลย มีน้องคนหนึ่งเขามาเล่าเรื่องของครอบครัวเขาให้ฟัง เราฟังแล้วเราก็ไม่สบายใจ ก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ เราก็ เป็นคนในวัยเกษียณเหมือนกัน เป็นคนวัยหลังเกษียณ เราน่าจะทำอะไรให้เพื่อนร่วม ร่วมรุ่น หมายถึงร่วมอายุที่เขา ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกับชีวิตตัวเองดีได้บ้าง ก็เลยมานั่งนึกว่าจริงๆกาแฟดริปเนี่ยมันเป็นการรวมจิตรวมใจก็คือทำสมาธิได้อย่างหนึ่ง ถึงแม้จะมีเวลาแค่สามนาที ถ้าอย่างนั้นเราลองมาทำ เวิร์กช็อปให้เพื่อนสูงวัยดีกว่า เราไม่อยาก เก็บเงินจากเขาเพื่อค่าสอน เพราะเราก็คิดแล้วว่าการที่เราเอาเงินมาจากเขา เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรามีความรู้มากพอที่จะไปเก็บเงินใคร ก็เลยตัดสินใจว่างั้นเราทำแบบ ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายดีกว่า ก็จะทำมาเรื่อยๆ พอทำมาเรื่อยๆสักพักหนึ่ง เวลาเรามีเรียกชวนคนเข้ามา ก็เราก็จะเปิดที่หน้าเพจว่าตอนนี้เราอยากได้คนมาร่วมร่วมกับเรานะ มาทำเวิร์กช็อปกันมาสนุกกัน โดยว่าคนออกมาจากคนแก่มีเป้าหมายในการออกจากบ้าน คนแก่มามีสังคม ของเพื่อนร่วมรุ่น คุยภาษาเดียวกันรู้เรื่อง ตัดสินใจทำเวิร์กช็อปอันนี้ขึ้นมา ก็มีคนมาเรื่อยๆ ทำกันไปเรื่อยๆ ในที่สุดก็ เลยตั้งใจว่าจะต้องมีอีกสักร้านหนึ่ง เพื่อที่ว่าให้เพื่อนที่เข้าเวิร์กช็อปกันเนี่ย เขาได้มา ฝึกปรือฝีมือ ฝึกปรือวิทยายุทธก่อนที่จะไปเปิดร้านของตัวเอง จะได้รู้ว่า เปิดร้านกาแฟมันต้องเจออะไรบ้าง ต้นทุนเป็นยังไง ราคาขายควรเท่าไหร่ วัตถุดิบหาจากไหน อะไรเงี้ยค่ะ บริหารจัดการยังไง ร้านเล็กร้านใหญ่เหมือนกัน มันอยู่ที่ว่า สเกลของร้านอยู่ที่แค่ไหน ในที่สุดร้านนี้ก็เลยเกิดขึ้น เราก็มานั่งคิดแล้วว่ามร อันเนี้ยมันน่าจะแตกมันน่าจะแตกต่างจาก เอ็ม อาร์ เอ็ม อาร์ ก็คือคนในวัยหนุ่มสาว ซึ่งเป็นลูกเป็นหลานทำกัน ที่นี่มันเป็นคนสูงวัยทั้งหมด ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่เหมาะกับวัย ก็เลยเป็นภาษาไทย ชื่อของมันมรหรือ Mother Roaster ถ้าแปลตรงตัวก็จะได้ว่าแม่คั่ว แล้วร้านนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นคนสูงวัย หกสิบเจ็ดสิบ ทั้งนั้น ถ้าใครมาแรกๆจะเห็นจะมีคนแก่ อยู่ในนี้ทั้งหมด สี่ คน ก็เลยเกิดร้านนี้ขึ้นมา แล้วก็เป็นที่มาของการเริ่มเริ่มทำโดยผู้สูงวัยทั้งหมด ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็มาสักระยะหนึ่งได้ไม่เท่าไหร่เลย สถานการณ์โควิดมา สวมคอมเวิร์ตกันคนละข้างต่างคนต่างไป เพราะว่า ทุกคนยังไม่ได้รับวัคซีนแล้วก็อายุเยอะกันแล้วก็เลยต้องหยุด ร้านนี้ก็หยุดไปสามเดือน เอ่อจะบอกบอกได้เลยค่ะว่าเราตั้งแต่เปิดร้านวันแรกมีเพจเดินผ่านมาแล้วเขาไม่เคยเห็นเครื่องล็อกซึ่งเราใช้อยู่ในบ้านเราออกมาใช้นอกบ้าน เราแค่คิดเพียงแต่ว่าเราเอาของในบ้านออกมาใช้นอกบ้าน เราไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายเพราะเราก็ไม่ใช่คนมีตังค์แต่เรารู้ว่าค่าเช่าเท่านี้ลูกเรายังทำงานอยู่เขาแบกรับภาระไหวถ้าแม่ขายไม่ได้พอตั้งแต่วันแรกแล้วเขาไปแชร์ลงบอกได้เลยว่าร้านนั้นหัวกระไดไม่แห้งอะค่ะอย่างที่เล่าให้ฟังว่ามีคนปรามาสว่าเฮ้ยอยู่ข้างในนะเข้าไปในซอยลึกนะที่จอดรถไม่มีนะนำซ้ำอยู่ข้างบนด้วยกระไดแทบหักอะบ้านต้องเสริมเหล็กทั้งสี่ด้านหมดเพราะเรากลัวบ้านถล่มเพราะมันเป็นบ้านเก่ามากเราก็เลยเสริมเหล็กทั้งหมดจนมาถึงร้านนี้ทุกคน ส่วนใหญ่แทบจะไม่มีลูกค้าเดินผ่านแล้วแวะเข้ามา เพราะเรามีแต่กาแฟอย่างเดียวที่ร้านโน้นก็เหมือนกันมีแต่กาแฟอย่างเดียวคุณจะมาหาชาโกโก้ร้านนี้ไม่มี ก็จะมีแต่กาแฟอย่างเดียวลูกค้าที่มาที่นี่ส่วนใหญ่คือรู้จักตัวตนเราแล้วว่าที่เขายังเชื่อมั่นอยู่ว่ากาแฟเราไม่เหมือนใครมันจะมีเอกลักษณ์ของตัวตนของเราอยู่ในนั้น คนเราพอแก่ตัวลง ทุกคนจะเป็นเหมือนกันหมดค่ะมีความรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า ไม่มีค่าอะไรเลยมีชีวิตอยู่ไปวันๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ป้าลุกขึ้นมาทำก็คือเรามีความรู้สึกว่า เราเป็นคนทำงานมาตลอดชีวิตเรายังอยากมีคุณค่านั้นอยู่ เราอยากให้คนรู้ว่า คนแก่ไม่ใช่คนที่ควรทิ้งไว้ คนแก่คนจะต้องเป็นคนที่มีพลัง จะบอกว่ามันเป็นเวลาหลังเกษียณเป็นเวลาที่คุณมีเวลามากมาย คุณกำลังเงินคุณก็พร้อมแล้วเพราะคุณทำงานมาทั้งชีวิต คุณมีเวลามากที่อยากจะไปเรียนรู้ในสิ่งที่คุณอยากรู้ ตอนช่วงเวลาที่คุณหาเงินงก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 เพื่อส่งลูกเรียน คุณไม่มีเวลาที่จะคิดไปทำอะไรนอกจากงานประจำที่คุณทำอยู่หรอกแต่ช่วงเวลาเกษียณคือช่วงเวลาที่คุณ อิสระจากทุกสิ่งทุกอย่าง คุณมีเวลามากขึ้นคุณพอมีตังค์บ้างคุณอยากเรียนรู้อะไรล่ะ คุณอยากหรือถ้าคุณไม่มีตังค์เลยคุณอยากเรียนรู้คุณเปิดโทรศัพท์เดี๋ยวนี้คนใช้ Facebook ประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งในการใช้ Facebook ไถฟีดเข้าไปสิดูหน้าฟีดมันมีอะไรบ้างอยากรู้อะไรเปิด YouTube ดูคนแก่สมัยนี้เปิด YouTube ได้ซีรีส์แต่ละเรื่องรู้หมดพระเอกใครเป็นเกาหลีใครดังเมืองนอกใครดังรู้หมด ฉะนั้นทำตัวให้มีคุณค่าทำตัวเป็นน้ำที่อยู่ในแก้วที่พร่องอยู่ตลอดเวลาไม่ต้องให้เต็มค่ะแต่เติมมันมาบ่อยๆไม่ต้องให้มันเต็มเติมบ่อยๆไม่รู้ถามอย่าเอาคำว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนมาใช้ เพราะมันไม่มีประโยชน์คุณอาบน้ำร้อนมาก่อนเดี๋ยวเด็กมันถามมาว่าอาบอุณหภูมิที่เท่าไหร่ อาบนานแค่ไหนคุณตอบเขาไม่ได้หรอกใช้คำว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนเมื่อก่อนคนใช้ได้เพราะว่าเด็กสมัยนี้กับเด็กสมัยใหม่ไม่เหมือนกันคุณต้องปรับตัวตามยุคสมัยคุณเรียนรู้อยู่เสมอๆเทคโนโลยีอะไรมันเป็นยังไง อย่าแค่ มีตังค์ไหมส่งมาให้แม่หน่อย หรือแม่พ่อแม่เหนื่อยพอละ ตัวลูกเองก็อย่าปิดกั้นเลยเขาอยากทำอะไรให้เขาทำเพราะว่าเราไม่รู้เหมือนกันว่าพรุ่งนี้เขาจะได้ตื่นหรือเปล่า ความสุขของเขาอยู่ตรงไหนให้เขาทำ แล้วตัวคนแก่เองก็ต้องหาด้วยว่าความสุขของตัวเองอยู่ตรงไหน เลือกในสิ่งที่คุณคุณคิดว่ามันมีความสุขที่สุด ทุกคนจะคิดว่าวันนี้เป็นวันของสุดท้ายของชีวิตทำให้ดีที่สุดแต่ป้าไม่ได้คิดอย่างนั้นนะคะ ป้าคิดแต่ว่าอะไรที่ทำให้เราแล้วมีความสุขเราทำเถอะ เราหวังว่าเราจะมีชีวิตอยู่อีกนาน ทำมันซะ อย่าคิดว่าจะตายวันตายพรุ่งไม่รู้แต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่ประมาทเลยคือเราไม่สามารถรู้ตัวได้เลยว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะตื่นหรือเปล่า แค่นั้นเองค่ะ ทำมันไปเถอะ หาความสุขให้ตัวเองหาตัวเองให้เจอ ไม่จำเป็นเลยว่ากาแฟคั่วอ่อนจะไม่สามารถไปทำโมกาพอตได้กาแฟคั่วอ่อนไม่สามารถไปทำตุรกีให้อร่อยได้ เรากล้าท้าว่าทุกตัวมันมีความเหมาะสมของมันอยู่ทั้งนี้และทั้งนั้นทุกเมนูที่เราทำมันคือตัวตนของเราจริงๆมันเป็นสไตล์ของเรา ค่อยมาสรุปกันมาคุยกันว่ากาแฟตัวเนี้ย ถ้าเป็นร้านเราเราอยากให้ร้านเราเป็นแบบไหน เราอยากให้มีความเปรี้ยวนำอยากให้มีความหวานนำหรืออยากให้มีกลิ่นชัดเราจะคั่วตามโปรไฟล์ที่เราชอบเพื่อเป็นตัวแสดงตัวตนของเราเองว่านี่คือกาแฟของ Mother Roaster